บทสวดมนต์ฉบับระดมธรรมสันติสุข สร้างสรรค์โดยสำนักพิมพ์เลี่ยงเชียงเพียรเพื่อพุทธศาสตร์ บทชัยปริตร
มหากาลุนิโกนาโต หิตายะสัพพปานินังปุเรตวะปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเยเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันติวัตโนเอวังอหังวิชโยโหมิชยามิชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุมุติตังสุขโนสุโมโหโตตัสสุยิตังพระมจาริสุปทังขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินังปทักขินานิกัตตวานรบันตเต ปทักขิเน
บทสัพพมงคลคาถา
ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะส ทาโสติภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเม